ส่วนๆให้ผู้สาวผมเนี่ยครับ จังไดผู้สาวข่อยงามบ่ นั่นหางเครื่องได้แล้วทั้งล่าง หนึ่งสองสามสี่ นั่นร้านสาวข่อยเปิดพวกเอลดีเลย <laughs> ส่งเสริมไปเป็นหมอลำเด้อส่งเสริมไปเป็นหมอลำเอลดีปัน ส่วนตัวได้สามหอกบันเทิงศิลป์นะครับทีมงานดนตรีครับผม ผู้ทุกข์ผู้ยากครับ ล่องทั่วภาคอีสานกับทีมนี้แหละครับ หาอยู่หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกับทีมนี้แหละครับสามหอกบันเทิงศิลป์ ครับสุดสวัสดครับผม สามงอกบันเทิงศิลป์ <laughs> ครับ ครับอันดับแรกครับผมเป็นลำถวายคู่เพื่อน้อมรำลึกนึกถึงคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิดเกิดมาครูบาอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนให้ความรู้วิชาน้อมรำลึกนึกถึงเอาไว้เป็นการบ่ประมาทจากคุณนะครับพี่น้องเฮ็ดน้ำพอกอน้ำคู่และอีกประการหนึ่งก็เพื่ออนุรักษ์เอาไว้เสียงลำและเสียงแคนคือมูลมรดกตกทอดจากปู่ย่าตาทวดของเฮาซอยกันอนุรักษ์และส่งเสริมและก็ขอบคุณไปทั้งเจ้าภาพที่ซอยอุดหนุนจุดเจือทีมงานขอบคุณหลายๆนะครับ โอละนอ บัดนี้ละสาธุสาธุให้ผู้ข้าบรรลุสองแก่งเห็นข้อง ขอยกมือทั้งสองเสนอเกตเก่าคุณพระพุทธเจ้ายกไว้เกศา คุณพระธรรมยกมาไว้เหนือหน้าผากคุณพระสงฆ์นั้นหากยกไว้หัวใจ คุณพระศรีรัตนตรัยจงมาไขปัญญาคุณบิดามารดาอุปถัมภ์ปองปู่สาธุเด้อคุณอาจารยานันท์มาช่วยผูกโกหาร ปฏิพันธ์คำขวัญให้มีหิงมีวอนให้มีจรมีเล็งยามลำนา โอ ละนอ พระคุณเอ่ย วานเข่าแล้วไหมเสียงยังฟอฟาวอยู่ <laughs> วานแล้วฝนกระห้ำครับ เห็นหน้า เห็นหน้าขายเขา แม่นว่าเด้อคำสาธุนเด้อข้าขอวันท่านนอมสาธุนเด้อข้าขอวันท่านน้อมจอมไตรไปกระหม่อมให้มายุนล้อมตนข้าดันไล่พระปัดไทยโลกนาถหน้าทงทั้งธรรมโมให้เริ่มงามความกังสังโฆเจ้าอรหันต์มาซอยมาลิงลำขวามาคอยปองปีดปองมาซอยปองปองผูกความคิดแนวทางเพชรปันเปไข่แก่จะได้แว่ลงสัพสนที่ทางปองทางปองเห็นของครบตวนม้วนได้จะเต่าล้างมือนี่ตั้งห่างงานถึงคุณมือนี่ตั้งห่างงานถึงคุณเป็นจังบุญใส่ย้อนซอยหล่นความเบาคุณโนเจ้าบิดาพ่อแม่ให้มาซอยแก่ยามข่าว่าไปทิเศษไทยคุณแห่งอาจารย์ทิศเศษไทยคุณแห่งอาจารย์ข้าขอวันวนนบใส่เหนือเสียงไวเสียงนั้นเดือเสียงให้ไว้ว่าอย่าสมองเปี่ยวเปี่ยวเก่ง เปี่ยวเจอคนซาเป่งเป่งลือลำไฟลำทุกทุกกำยะต่อยตำย้อมเขาจะแดงเอาซุ่มส่งให้ลงใจอะไรยาวเสียงนั้นเด้อเสียงให้ลำเป็นสาบดังดีตูมเติม ตูมเติมเสียเดินและฟอนกวยหย่อนดอนงามในนิ่มเบิดได้จากคุณถูกกำมือต่างพอคู่สอนให้มีวอนมีแววมีแววเอวเพลินเดินยองเสียงนั้นเด้อเสียงให้ห้องไปหน้าแม่เดิกมาแหงเตียวให้มันจุกจิวจิว จิวจิวหวานจ่อยลอยหูสับลูกคู่ลงใส่จังหวะจะมีค่ามีขันให้รับเลี้ยงเสียงตอนสำนวนก่อนให้มีสัมผัสสอนบันถ้อยตองสุติโจทย์ถามและแก และแกแปรไรดังหมายทุกขอบข่ายฝูงหมู่คนฟังทุกขอบข่ายฝูงหมู่คนฟังให้จังงางหลงนางทรงยืนซื้อสาธุเด้อให้คือคำตังคำตังคุณนางอายุทรงให้ปะทงเวินปัจจภัยพื้นคุณเขาว่าปากบอกให้มีผู้คุณนาอาปากบอกให้มีผู้คุณนามีเมตตาสมพรแก่คนทางกายชายหญิงล้วนมนชนหนุ่มเนี่ยขอให้แลลำจองมองข้าผู้เดียวเดี๋ยวดูไอ้ปักไซเจ้าเนี่ยโอ้ผู้สาวเห็นได้เซอ ได้เซอ วินม่วงปวงกะสัน ก่อนเดินทิพเดียวกับผมสายยนจิตธรรมพร้อมทีมงาน ขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ผู้เฝ้าวัดผู้เฝ้าว่าผู้ดำรงซึ่งพระศาสนา ผู้เพิ่นเป็นเนื้อหน้าบุญของโลกสิบนิ้วของผู้ข้าพร้อมทีมงานขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ พร้อมด้วยลูกเต้าเหล่าหลานขอกราบอโหสินำทำการแสดงณสถานที่นี้เพื่อให้ความบันเทิงแก่ญาติพี่น้องเพื่อฉลองกองบุญกองท่านของคณะเจ้าบาปเจ้าศรัทธาอย่าให้ลูกให้เต้าเป็นบาปเป็นกรรม ลำในวัดอย่าให้ผู้ขาเป็นกรรมลำในถ้ำอย่าให้ผู้ขาเป็นบาปขอกราบอโหสินำพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลผู้รักษาพระศาสนาทั้งปวงขออย่าได้ตำหนิติเตียนแก่ลูกแก่เต้าขออย่าได้ใส่กรรมทำโทษแก่ลูกแก่เต้าโปรดให้อโหสิกรรมอย่าได้เป็นบาปเป็นเวร ต่อรองลงมาขอกราบไหว้สวัสดีคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาและญาติพี่น้องบ้านใกล้ชิดติดกันมิตรบ่แคนแฟนหมอลำบ้านน้อยห้อยบ้านใหญ่บ้านไก่ทัดลัดเลี่ยงข้าราชการพ่อข้าประชาชนทุกหน่วยงาน ไหว้เบิดสุคนนะครับผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้หูหลายเห็นหลายสายยนพร้อมทีมงานขอกราบไหว้พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะครับ ไหว้ในไหว้เพื่อหยังบัดนี้ไหว้เพื่อความผิดความพลาดของลูกหลานทีมงานสายยนอำมาลาครับพร้อมทีมงานเคยลำดีมาแล้วลอยห่านพันห่านพี่น้องลำขี้ไหลมาแล้วก็ลอยห่านพันห่านคือกันมาเมื่อนี้จักสีดีสีซัวขึ้นอยู่กับพี่กับน้องขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่ผู้ให้แรงเชียร์แรงใจผู้ให้การสนับสนุนแก่หมอลองหมอลำแม่ลำดีฝากฝากกระสร้างหากว่าพี่น้องทุกท่านในงานนี้บ่ให้แรงเชียร์บ่ให้แรงใจ บ่ให้การสนับสนุนก็ดีไปบ่ได้ดังไปบ่ได้ฉะนั้นหมอลำนี่เพิงผู้ฟังครับผู้ฟังย่องว่าดีจังดีผู้ฟังย่องว่ามวนจังมวนสีมวนเองดีเองนั้นเป็นบ่ได้เป็นไปบ่ได้แม่นบ่พี่น้องฉะนั้นสายยนอำมาลาพร้อมทีมงานเบิดทุกคนมื้อนี้มาขอเพิงพี่เพิงน้องเพิงพ่อเพิงแม่ขอเป็นลูกเป็นเต่าขอเป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้ มามือนี้บ่มีหยังมาตอนมาฝากนอกจากเสียงปีและเสียงแค้นเสียงหลองเสียงล่ำแม่นบ่พี่น้องฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเด้อพี่น้องเด้อ อดสายเงื่อนกินขาต่างขิงเพิ่นว่า อดสายเงื่อนกินลิงกลางต่างกระต่ายอดจะฟังผู้หายซ้ำพอผู้เพิ่นดี ฉะนั้นเพิ่นจะว่าฮักกันแพ่งกันน้ำเพิงเรือเสือเพิงปลาบิดาเพิงลูกเต่าคนเฒ่านั่นเพิงหลานผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเพิงลูกบ้านจังอยู่กันเป็นเน้นต้องอาศัยพระพระก็อาศัยเน้นดอกตนคนคำลำอาศัยลุงป้าคนฟังนั่นถูกเหล่าลำอาศัยหมู่เจ้า แค้นพร้อมนั่นพำกัน เหตุฉะนั้นพระจังว่าสามัคคีตัวพี่น้องสามัคคีสามัคคานังตะโปสุขโข แปลว่าสามัคคีพ่ายสุขมวลแม่งแข็งกล้านันซาลืออย่าได้ถือความหายอย่าได้ถือความหายเอาใจโตตีโม ให้คิดดูเบิ่งถอนโอ้ยหลานเรานั่นบอนจริงผู้ฟังเฮ้ย โอ้ยโอ้ย นา หักกันไว้ดีกว่าสร้างกันแม่นบ่พี่น้องเกิดมาร่วมชาติร่วมศาสนาพระมหากษัตริย์องค์เดียวกันหักกันแพงกันคนไทยบ่หักไทยบ่มีไผสิมาหักเข้าพี่น้องฉะนั้นสมานสามัคคีจับมือถือแขนกันให้มันนะครับคนไทยคือกันจะฆ่ากันจะตีกัน สิสูญพันธุ์ <laughs> ซอยกันสร้างชาติสร้างศาสนานี่แหละมันจะเลื่อนรุ่งเรืองทัดเทียมประเทศอื่นเขาเจ้านะครับบัดนี้ก่อนสิไปหน้ามาหลังขอลำอวยพรให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาส่งเสริมญาติพี่น้องเฮาผู้มาเพาะมาโม่นะครับหน่อยหลายปันในกระสางมาเป็นเจ้าภาพขึ้นบ้านใหม่น้ำกันมือนี้ขอให้ลมเย็นเป็นสุขอีกหนึ่งก่อนนะครับ ก็สิล่ำใส่แค้นเนี่ยบ่แม่นหยังใดญาติมันศูนย์ ญาติมันเบิด บ่แค้นบ้านเฮาเฮียนใหม่บ่บ่บ่ค่อยหลายนะครับ ไก่สิเบิดแหละนะครับ ล่ำใส่แค้นไว้นะครับย่านศูนย์พัน แม่นว่าเด้อคำสาธุเด้อศรัทธาพ่อแม่สาธุเด้อศรัทธาพ่อแม่ผู้มีใจกาแก้วป้อมบาลีท่านผู้มีศรัทธาจากกมิจิตปาสาธาเลื่อมใสในบุญนิรันดร์มีเมตตาการุณธรรมท่านการชอบการชอบท่านทำถูกลำบอกลำบอกของพระสัมมาสัมพุทธศาสนาเหตุกองแต่เก่าเด้อแม่นเด้อบ่มีสูญเสียเป่าดอกท่านท่านไปขอนั่นนะขอจะให้ใจใสเป็นบุญดันเลิศบอกนั่นเด้อบอกว่าได้ไปเกิด ไปเกิดคักแน่เมืองแม่นจะไปความหวงเห็นหรือความตันดีเด้อแม่เด้อปรารถนาเอาที่สุขานั้นตังได้นั้นแล้วได้กนิพพานนั่งซึ่งสุขยิ่งยอดยิ่งยอดด้วยใจเที่ยงสับปอดสับปอดแต่บอกว่างอะไรที่จะท่านลงป่ามาน้อยอะไรกันสร้างทานนานนา นานนาท่านนั่นเด้อละวัตถุต่างๆข้าวนำปูปลาขอให้ปรารถนาเอาเด้อหมู่เจ้านี่ละพันเป็นเขาคือใจคิดอันปัจจัยท่านเด้อเป็นเทือนนี้ เทือนนี้ เทือนนี้ผลอยู่ซอยสู้สาธุเด้อเทพดาพุนรู้สามทุนเด้อเทพดาพุนรู้หลิงสองยันทีเป็นสักขี วิญญาณวิญญาณบันท่านไปแล้วสาธุเด้อแม่ธรณีแก้วเห็นดีโดยชอบบุญนั้นนาละประกอบแก่กาลุงป่าแต่งท่านของที่ท่านหมายมอบลงไปให้ใจใส่ มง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 นามานีโชแก่พระอินแนมเห็นเหลวผลท่านบ่ได้ตำเขียนใส่แผ่นท่องคำจ๋าหลงลงซึมไว้บ่มีให้เสื่อมสูญชาติหน้าผลอนาคตเป็นผลชาติหน้าผลอนาคตเป็นผลจะนำดนมาถึงแน่นอนตอนไทยลุงเอ้ยลุงเสียดายเลินจะผลท่านแล้วแต่มีนั่นเด้ออีหยังบางเน่ผู้กวยแรนหน่อยแพ้ผ้าคำแพงเงินบาทแบ่งหูแหวงทองคำท่านของขาวหรือดำเครื่องกินชันแก้วถ้าขาเดียวหรือจับปักนาวโยมสมเวอสาธุเด้อขอให้เจ้าได้ เจ้าได้ผลนั้นอย่าเสีย สาธุเด้อเจ้าภาพเด้อ สาธุเด้อแขกผู้มีเกียรติทุกทุนทุกทุกท่านผู้มาเพาะมาโม่ห่วมกันมาร่วมเป็นเจ้าภาพขึ้นบ้านใหม่นับกันมือนี้สาธุเด้อผู้ท่านบาทและเบี้ยเฟืองหนึ่งสลึงไพ มีจิตใจศรัทธานันทีมาย่อมวล มวลท่านนั้นอย่าพากันคิดประมาทให้คือฝนหยาดจากฟ้ามาพื้นจากแผ่นดิน ลิ้นเธอน้อยก็หากคอยไหลเองเถิงเถิงมากกะเราติมคือเว้า อุปมาบุญเจ้าท่านไปนิดหน่อยท่านไปเทอละหน่อย หลายครั้งนั้นถึงกัน หลายเทื่อนั้นก็หากใหญ่เป็นผล อุปมาคือโพ่นกวกแปงแห้งหน่อยบ่มีถอยเพี้ยนเกลือขุนรังตั้งแต่งเจ้าท่านเงินบาทแบงก็คือดำนั้นดังกันเหตุฉะนั้นให้คิดทำเบาเด้ออย่าสิเพลอลืมท่านที่ทำไปแล้วท่านท่านนี้คือเป็นบารมีแก้วท่านังให้ตั้งต่อ ย่อเมื่อเอาเด้อพอ ย่อเมื่อเอาเด้อแม่ให้ใจใสเทียงมัน โอ้ยท่านนั้นอย่าเงียงไหวศรัทธาเออโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย เมียน้อยเอ้ย ขอโทษผมมีหมองลง โอ้ยแม่นี่ลีเลยแม่เนาะ ผัวกะลำเมียกะลำดนตรีทีมงานกับพี่น้องเดียวกันห่วยบ่สิบ่แม่นสิได้ซื้อเครื่องบินขี่ว่าแม่นทักษิณพุ่นบ่ เว้าโลดข่อยบ่มีผัวดอกแล้วว่า แม่นสมบอก ผู้สาวสมบ่ โอ้ยพอดีสัตว์ ข่อยก็ไม่เมียและล่ะแต่ว่าเสียวอีกอยู่คันมีผู้เอา แม่นแม่นบ่มีอีฝนจะว่า แม่ผู้ใหญ่บ้าน อ๋อขอบคุณหลายๆเด้อแม่ผู้ใหญ่บ้านร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งครับ คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านจุ๋มมามาบายจากบ้านนะครับ โอ้ ไปได้บายผู้ใหญ่กว่าหมู่ล่ะ ใหญ่กว่าหมู่ในหมู่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยขอบคุณหลายๆนะจ๊ะคนสวย